มาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง บ่เฮ็ดหยังดอก บ่สร้างเวียกสร้างงาน เก็บแต่เห็ด เก็บคักเก็บแหน่ สิได้บ่บุมื้อนี้ถ้ามาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันถามมึงกูเหรอ แต่บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้ย่างไกลยายแหลกฟ้าวหลบหนีว่าติ
จังหวะนี้ยังนำคนอยู่นี่
มันสิบ่ได้เฮ็ด
มันอยู่ว่า
ได้เห็น
อืม
ที่ขอเขาบอกตอบกล้องนะ
อืม
ย่านไปหาเราแค่เก้าเก็บเขาดิ
พูด
เอามันคนละแผนกมันคนละอย่างกันเนาะนี่ไง
อย่างที่ยังได้เฮ็ดขาวอยู่
หาเห็ดเลยมาเซลฟี่กันมึง
ติ เฮ็ดขาวหลายติ
ว่าไปหนีมันคือว่านี่ขึ้นไปเงี้ย ยุบยิบขึ้นมานี่
อืม
ได้เห็นหลายบ่
ขึ้นไปนี่
น้องได้เห็นหลายบ่ บ่เห็นมันตื่นเสียงเลย
นี่คือไม่บุ้งเลยฮะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่จะได้เห็นหลายบ่พ่อใหญ่บ่ข่อย
อืม ไปหม้องใดมีเห็ดเราก็ไป
กูหันหน้าไปมึงดอกกูบ่ได้
หม้องใดมีเห็ดเราก็ไป
นี่แหละนี่โน่นนี่
พ่อใหญ่ตาเจ้าได้เห็นหลายบ่มาข่อยบ่แม่
นี่นี่ยังมาลงของกูกูจะบ่ได้เฮ็ด นี่เฮ็ดอันนี้เนาะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ด
ไส
มันดูมา
โอ้เฮ็ดเพกติ
เฮ็ดเฮ็ด
อืม
อันนี้ขอแรงอันนี้อะไร
นี่เจ้าได้เฮ็ดหยัง
โอ้กูบ่ได้มาหาป่าเนาะ หาไปกินของกูเอาหมดดิกู หาปลาบ่รู้กูจะสิเบิ่ง บ่ได้คือไปคือไปอยู่แต่นี่
มาหาเห็ดบ่ได้มาหาปลา
อืม
เห็นบ่
หาเห็นกับสักนิด บ่ได้นี่มีอยู่บ่คน หาปลาต้องเกียนแบบนี้ มันเลยแต่ต้องให้คนเปิด
โอ้ตากับเปิดอะไรที่จะเมื่อ
เอา
รู้สึกจะเมื่อไรกับเปิด
บ่ได้ถามว่าเปิดบ่เปิดมาหาเห็ด นี่ขึ้นบนมันหน่อย รถก็เลี้ยงตายอยู่นี่
อืมอืม
นี่ขึ้นมันเห็นบ่
ไปเฮา
ยังจะได้กินวะ
เฮาจะได้เฮ็ด
เขาบ่หมด อันนี้รอนี่คือโอ้ยคือโคตรแล้ว
ต้องยังล่ะ
เฮ็ดดื้อขึ้นพูดเลยอ่ะ เป็นในขาข้ากระโปง
เขาเขาอ่อนแข็งเลย
ปลาอยู่ป่าเห็นปลาอยู่ป่าบ่ เห็นปลาอยู่ป่าเห็นหมด เพราะว่าคนก็เป็นน้ำปลาแบบว่า
แลก มองเฮ็ดละโงกด้วยมันดอกงามแต่เบิ่งโน่นว่าน่ะ บ่อย
คู่หนึ่งเลยแหลก
ฝาแฝดอย่างดี
ขาสั้น
เอาเอาใส่กระตาใส่กระตามาดูกระตาก็ไก่เต็มแล้ว โอ้ยหืม ไข่เห็ดละโงก แลกพอได้แลกเห็ดละโงกแลก เพิ่นได้ดอกตัวได้ไข่เห็ดละโงก <laughs> เพิ่นได้ดอกตัวได้ไข่ <laughs> มันจมยากมันสิล้างบ่ได้ติ
กูหลวงตาส้มน่ะ
ได้เห็นละโงก
นี่ยังงงหยังในขา
อ๋อคืองามเถอะวะ
เขาก็พ้อนำบ้านเพิ่นนี่ล่ะ
ดู
พ่อจ้าเห็ด
งาม
นี่หอนเทศมันหอยมีใต้ดอก
ช้อนเห็ดเนาะ ตาหน่วยบักใหญ่ได้เกือบเต็มเนาะพุ่น